อ่ะโอเค ผลลัพธ์ต่างๆที่เกิดจาก AI ที่ท่านได้รับเนาะคือการพิมพ์คำสั่งหรือพิมพ์ prompt เข้าไปคำว่า prompt คือว่าคำสั่งอะพิมพ์เข้าไป จากภาพนี้ทุกท่านดูหน่อย มันคือภาพอะไรครับเนี่ย เด็กผู้ชายใช่ไหมใส่เสื้อสีอะไรครับ สูทสีแดงเนาะตรงกลางมีข้อความคำว่าอะไรครับ โอเวกใช่ไหมยืนอยู่บนพื้นเนาะท่านดูคำสั่งของผมนะ ผมสั่งไปว่าสร้างภาพตัวละครผู้ชายเป็นแบบ3มิติ ในภาพ3มิติมา เป็นแบบดิสนีย์แบบชิบิด้วยใช่ไหมอายุประมาณ20 ปี มีผมสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มไหมนี่นะครับ ผมสั้นน้ำตาลเข้ม ใส่สูทสีแดง ยืนอยู่บนพื้นมีโลโก้โอเวกอยู่ตรงกลางอ๋อผมยืนบังอยู่ใช่ไหมนะครับนี่คือคำสั่งที่ผมพิมพ์เข้าไป แล้วมันได้รับผลลัพธ์มาแบบนั้น ดังนั้นการใช้ AI คือเราสั่งอะไรจะได้แบบนั้น ยิ่งท่านละเอียดมากเท่าไหร่ ท่านจะได้ผลลัพธ์ตรงตามที่ต้องการมากเท่านั้น เน้นย้ำนะครับ ต้องเป็นคนละเอียดละออจู้จี้จุกจิกจำแบบนี้เลยท่านจะได้ผลลัพธ์ตามนั้นนะครับอย่างภาพนี้ ภาพนี้ดูดีเนาะหล่อมากนะครับ ผมบอกว่าเอาภาพแบบ close up portrait เมื่อกี้เป็นภาพ 3D 3 มิติ animation จึงได้การ์ตูน ผมสั่งใหม่เป็น portrait คน close up ถ่าย close up เข้าไปนะครับ อายุ 20 ปีเนาะเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมมีkeyword คำว่า background is softly blur ก็คือข้างหลังเนี่ยเบลอด้วย เราอยากได้รูปภาพแบบไหน อยากได้รูปภาพที่เป็นข้างหลังเบลอแบบนี้ก็สั่งได้ อยากได้รูปภาพที่แสงตกมาจากด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลัง เราสั่งได้เลยครับ นี่คือคำสั่งหรือ prompt ที่จะให้ทุกคนเนี่ยสั่งเข้าไป ซึ่งเดี๋ยวหลังจากพักเบรก เราจะกลับมาฝึกการ prompt หรือการสั่งงาน AI กัน เห็นภาพนี้ไหมครับ นี่คือภาพอะไรครับทุกคน ภาพหมูเด้งเนาะ ผมจะให้ทุกคนสร้างภาพหมูเด้งให้ผมหน่อยนะครับ ให้เหมือนผมที่สุดนะครับนะหมายถึงให้เหมือนหน้าจอที่สุดไม่ใช่เหมือนหน้าผมนะ เหมือนจอผมที่สุดนะครับ โดยใช้คำสั่งเท่านั้นใครถ่ายรูปอยู่ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้คำสั่งเท่านั้นให้ใช้ AI ชื่อว่า Gemini ทุกคน เราจะใช้ Gemini ในการสร้างรูปนี้กันนะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าทานเบรกเสร็จแล้วให้กลับมา ล็อกอิน Gemini นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Gemini เลยครับทุกคนครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมาหรือเปิด Google ขึ้นมาเนาะนะครับ มุมขวาบนจะมีจุด 9 จุดอยู่เจอไหมครับจุด 9 จุด ฮัลโหลทุกคน ทุกคนเอาก่อนทุกคนเจอ Google Chrome ไหมยังก่อน เจอแล้วนะครับ Google Chrome เปิดมาปุ๊บนะเข้าลองนี้ล็อกอินอีเมลหรือยังครับ ล็อกอินอีเมลนะครับไปที่จุด 9 จุดเนาะเลือก Gemini หรือกดคลิกลิงก์ที่ผมส่งให้ใน LINE Group ก็ได้นะครับ ให้ดูที่มุมขวาบนครับมุมขวาบนมีคำว่าอะไรบ้างครับตัวนี้ 2.0 Flash ไหมครับทุกคน นี่คือโมเดลของการใช้งานเนาะ นะครับ 2.0 Flash คือโมเดลที่เอาไว้คุยสัพเพเหระเลื่อยเปื่อยคุยอะไรก็ได้ จะสร้างรูปคุยด้วย 2.0 Flash จะคุยถามทำแผนทำวิจัยคุยเรื่องนี้นะครับถ้าอยากจะให้มันดูมีเหตุผลมากขึ้นใช้ 2.5 ถ้าอยากจะให้ใช้ตรรกะดีมาเลือก 2.5 Pro นะครับถ้าอยากจะให้ค้นหาหรือคุยตามประวัติการแชทของเราเลือกคำว่า personalization ฟังก์ชันนี้เมนูนี้คนที่ใช้อีเมล Google Workspace จะไม่มี ของใครไม่มีฟังก์ชันนี้บ้างครับ เพราะท่านใช้เมล Google Workspace โอเคไหม เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจะเก็บข้อมูลท่านเป็นความลับ ตัวนี้เนี่ย ใครใช้ Gmail จะขึ้นฟังก์ชันนี้ มันจะเอาสิ่งที่ท่านเคยไปค้นหาใน Google อ่ะ มาเป็นฐานข้อมูลในตอบท่าน ถ้าท่านไปหาอะไรบ่อยๆเช่นหาหวยบ่อยๆหาอะไรบ่อยๆเนี่ยนะครับเวลาคุยกับ AI อ่ะมันก็จะอ้างอิงอย่างที่ท่านไปหาหวยนั่นแหละมาตอบท่านอันนั้นก็ถ้าจะไปเล่นกับนักเรียนเนาะให้ระวังไว้ฟังก์ชันนี้เราไปหาอะไรแปลกๆไว้นะระวังเนี่ยมันเด็กนักเรียนจะรู้นะครับเพราะนั้นก็ให้เลือกเอา เวิร์กช็อปนี้ ผมให้เลือกแค่คำว่า 2.0 Flash ครับ แล้วท่านก็พิมพ์ ข้อความเลยครับตรงนี้ ในช่องคำว่าถาม Gemini เนาะเจอไหมเจอไหม ให้ท่านทำการสร้างรูปภาพหมูเด้งรูปนี้ครับทุกคน สร้างรูปภาพหมูเด้ง ขอให้ซื่อสัตย์นะครับใครกำลังยกมือถือมานะครับขอให้จะซื้อหวยไม่ถูกตลอดชีวิตเลยนะครับนะ ให้ฝึกพร้อมโดยการพิมพ์คำสั่งเห็นอะไรในรูปคือพิมพ์ตามนั้นใช่ไหม สร้างรูปภาพให้เหมือนผมที่สุดนะครับ เหมือนภาพหมูเด้งในจอผมที่สุดโดยการใช้ Gemini แล้วส่งเข้ามาใน Padlet นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลย ให้เหมือนที่สุดนะครับ ให้ฝึกใช้เรากำลังฝึกการพร้อมนะครับฝึกการพร้อมฝึกการใช้คำสั่งนะครับ เห็นอะไร เขียนมาตามนั้นเลยครับ เอารูปแรกรูปเดียวที่ได้เท่านั้นนะครับทุกคน ไม่เป็นไรส่งมาเลยนะครับ เสร็จแล้วส่งมาเลยครับ พิมพ์ชื่อของท่าน แล้วก็อัปโหลดรูปพร้อมที่ท่านสั่งเข้าไปให้ผมครับ เอารูปเดียวนะรูปแรกที่ได้นะ มีคนเริ่มขำแล้วนะครับ ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์นะครับ ผิดได้ไม่ว่านะครับไม่เหมือนได้ไม่ว่าส่งมาเลย อ่ะโอเคไปดูงานกันสิ คุณครูกุลพัฒน์หมูเด้งนะครับ นี่อันนี้ใกล้เคียงนะ คุณครูใครก็ไม่รู้นี่ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะ ยังคงใช้ชื่อเดิมอยู่นะ นี่หมูเด้งนะครับนี่คือฮิปโปกับหมูรวมร่างกันเนาะนะครับ อะไรครับเนี่ยหมูเด้ง นี่คือหมูเด้งเหรอครับครู ใช้พร้อมว่าหมูเด้งสี่ขา ยกขายอยอยู่แม่น้ำมีใบบัวดอกบัวบังแดดแต่ออกมาเป็นไม่ใช่หมูเด้งเลยนะ นี่หมูเด้งเหมือนผมมากเลยนะครับ <laughs> ครูพานุวัฒน์อันนี้หมูเด้งเหรอครับครู อันนี้ใกล้เคียงนะใกล้เคียงของผมนะ ใช่ไหมมีป้ายหมูเด้งมีสระบัว แล้วก็มีสร้อยสีเขียวด้วยใช่ไหมแต่ตัวละครเป็นหมูนั่นเองนะ หลายคนทำมาใกล้เคียงแล้วเนาะ นี่ผมชอบพร้อมของคนนี้ จำนวนเห็นไหมมีดอกบัวจำนวน 4-5 ดอก มีดอกตูม 3-4 ดอกมีป้ายคำว่าหมูเด้งอยู่ข้างลำธาร นี่ดอกบัว นะครับ โอเค ทุกคนครับ ทุกคนคนที่สั่งแล้วได้เป็นรูปหมูออกมาเนี่ยเขาทุกคนสั่งว่าไงครับ สร้างภาพหมูเด้งไหม ใช่ไหมครับ แล้วคนที่ได้ฮิปโปท่านสั่งว่าไงครับ ฮิปโปใช่ไหมภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย มันคือภาพหมูเด้ง แต่อีหมูเด้งมันคือชื่อมันใช่ไหมเมื่อกี้ผมหลอกทุกคนว่าให้สร้างภาพหมูเด้ง สร้างภาพหมูเด้งมันคืออะไรครับ สร้าง รูปฮิปโปใช่ไหมครับ ถ้าเราพิมพ์คำว่าหมูเด้งอ่ะตามความเข้าใจของคนน่ะหมูเด้งคือไอ้ตัวนี้แหละถูกต้องไหมแต่ AI รู้จักหมูเด้งไหมครับ AI ไม่รู้จักว่าลูกฮิปโปชื่อหมูเด้งอ่ะหน้าตาเป็นยังไง แต่ AI รู้ว่าหมูเด้งคือหมูกำลังเด้งอยู่ใช่ไหมหรือเป็นลูกชิ้นหมูเด้ง ดังนั้นเวลาท่านสั่งให้ AI ทำงานน่ะท่านอย่าเอาความเข้าใจของท่านเป็นหลัก แล้วสั่งจากความเข้าใจของท่าน ท่านต้องสั่งตามบริบทที่มันเป็นจริง ๆ เช่น ภาพนี้เนี่ยต้องสั่งว่าอะไรครับ ที่คนทำมาถูกต้องเนี่ยสร้างรูปลูกฮิปโปแคระใช่ไหมครับเนาะเนี่ย นี่คือ prompt ของผม ผมสั่งแบบนี้เลย สร้างรูปลูกฮิปโปกำลังเล่นน้ำในหนองน้ำ หน้าตาน่ารักตาโตข้างๆมีป้าย ข้างในเขียนคำว่าหมูเด้ง ผมพิมพ์ prompt แค่เนี้ย ผมได้ภาพแบบเมื่อกี้เลย นะครับ ดังนั้นคุณครูครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่เรากำลังจะสั่งให้ AI ทำงานนั้นน่ะ มันเป็น common มันเป็นสิ่งที่มันรู้โดยทั่วไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นคำเฉพาะ ถ้าเป็นคำเฉพาะบางที ถ้าเป็นคำเฉพาะมากๆอ่ะที่ไม่ใช่คำสากลน่ะ AI เขาก็ไม่รู้จักนะครับดังนั้นเราต้องสั่งใหม่เนาะสั่งใหม่นะครับ ผมจะมีอีกหนึ่งเวิร์กช็อปให้ทำนะครับ เวิร์กช็อปเนี่ยสมมุติว่าทุกคนน่ะนะครับไปเจอรูปภาพ อะไรก็ได้แล้วแต่ในอินเทอร์เน็ต และเราอยากจะได้รูปภาพแบบนี้ แต่เราสั่งให้ AI ทำไม่ได้เหมือนเมื่อกี้ ที่บอกว่าให้สร้างภาพให้เหมือนผมที่สุด แต่คุณครูไม่รู้ว่าจะใช้ prompt ว่าอะไร ไม่รู้ว่าจะสั่งให้ AI ทำงานยังไง ผมมีเทคนิคส่วนตัวของผมให้ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้แล้วก็คือว่า ให้เราเนี่ยนะครับทำการเอาภาพอันนี้เนี่ย โยนเข้าไป ใน AI แล้วบอกกับ AI ว่าขอ prompt ในการสร้างภาพนี้หน่อย ท่านก็จะได้ prompt มา แล้วท่านค่อยเอา prompt นี้เนี่ย ไปสร้างรูปภาพต่ออ่ะผมให้ทุกท่านได้ฝึกนะครับ ผมจะส่ง รูปภาพให้เนาะนะครับ ให้ท่านเซฟรูปภาพนั้นของผมมานะครับ แล้วก็มาที่ Gemini เนาะแนบรูปภาพเข้าไปนะครับ ดาวน์โหลดรูปภาพที่ผมส่งให้ใน LINE เนาะนะครับ แล้วเอาภาพนั้นมาที่ AI ของท่านจะเป็น AI ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่เช้าเนี้ยผมขอให้ใช้ AI ที่ชื่อ Gemini ก่อน นะครับ แล้วท่านก็กดไปที่เครื่องหมายบวกเนาะ แนบรูปภาพที่ผมส่งให้เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt ตามนี้ ซึ่งผมส่ง prompt ให้ท่านในไลน์กลุ่มแล้ว นะครับ ซึ่ง prompt ตรงนี้เนี่ยท่านไม่ต้องเอาตามผมก็ได้นะ ท่านจะเขียนใหม่ก็ได้ แต่คอนเซปต์ของผมก็คือว่าผมต้องการ prompt ที่ใช้ในการสร้างภาพเนี้ย AI เขาจะไปอ่านภาพภาพนี้ให้ และไปดูว่าถ้าจะสั่งให้สร้างภาพเนี้ยควรใช้ prompt ว่าอะไรบ้างนะครับ ทุกท่านลองดูนะครับ ลองเซฟภาพที่ผมส่งให้นะ ท่านใดทำได้แล้วก็ลองกดปุ่ม enter ดูนะครับ เดี๋ยว AI จะไปวิเคราะห์รูปภาพนี้ แล้วก็จะมี prompt มาให้ คราวนี้เราก็เอา prompt นี้แหละไปใช้ต่อ อาจจะเอามาดัดแปลง เอามาแก้ไขนะครับ ได้เลยนะครับ ทุกคนตรงนี้เสร็จแล้วยังครับ ไปต่อได้ไหม นะครับเนาะคอนเซปต์ก็คือเอารูปภาพที่ผมให้ไปเนาะหรือภาพที่ท่านมีอยู่แล้วก็ได้ครับ แล้วแต่เลยนะครับ เอาภาพนั้นมาใส่ให้กับ AI ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะแนบรูปเข้าไป แล้วพิมพ์คำสั่งบอกเขาว่าขอ prompt ในการสร้างภาพนี้หน่อย แล้วเดี๋ยวเขาอ่ะจะสร้างรูปให้ ปุ๊บ เขาจะสร้าง prompt ให้ขอโทษนะครับ AI ก็จะไปวิเคราะห์ดูอ๋อถ้าคุณอยากได้ภาพภาพนี้นะ prompt เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนได้ prompt มาไหมครับ prompt ท่านเป็นภาษาอะไรครับ ถ้าผมอยากได้เป็นภาษาไทยผมต้องทำยังไงครับ ผมก็พิมพ์ต่อไปเลยครับบอกว่าขอเป็นอะไรครับ ภาษาไทยครับ เดี๋ยวเขาจะทำการแปลตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยให้ ไม่ต้องไปเข้า Google Translate นะ พิมพ์ในนี้ได้เลยครับเดี๋ยว AI ทำให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI ตัวไหนทำให้เราได้หมดเลยนะครับ ไอเนี้ยเกิดจากการที่ AI เข้าไปวิเคราะห์รูปภาพ ว่ารูปภาพมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับ